เฮ็ดไหม
เออ
เฮ็ดไหมเขา7 ปีเลยเด้อ
อันนี้บ้านสองหรือบ้านไหน
ครีเอเตอร์มาเจอกันกำลังโซเลกัน
โซเลกันนะครับพี่น้อง
ยูทูบเบอร์ใหญ่
พี่ได้ทุกเปิด
ยูทูบเบอร์ใหญ่โซเลกันบานนี้ว่าจักฮอดอีเมลอีเมา
กันนะ
จักได้อีเมล
เดี๋ยวไปลงคลิป
ไม่ได้ท่าลูกไปหมด
เดี๋ยวแม่ไปถือคนหน่อยเด้อ คนหน่อยอย่าไปถือ
คนน้อยบ่เป็นหยังหรอกมีแม่มีพ่ออยู่บ่มีผู้เดียวเออ
ผู้นั่งข้างๆได้อยู่
เออคันผู้เดียวบ่ได้
คนสวย
ก็ไปเอาเขาก็ได้
สวยคักอยู่40อันโอ้แม่น9 โมงเช้า10 โมงเช้าแล้วสวยหลาย
เอากรีดยางอยู่มื้อเนี่ย
กินเส้นแล้วนี่นี่
กันมากคุยกันถามข่าวกันพี่น้องเอ้ยปีใหม่แล้ว
ถามข่าวถามข่าว
ถามข่าวถามข่าวกัน
ผู้หนึงอยู่หนองคายพุ่นนะ
จ้า
เออน้องสาวหลาน
อยู่ใกล้กันอยู่ในหนองคายเลยกับหมู
เข้าปีใหม่แล้ว
กล้องมันเปิดบ่ได้บัดมันเป็นหยัง
คุยกันทักทายกัน
ไอโฟนมีปัญหาบักคัก
ตอนนี้มาพ่อมาพบกันของจริงแล้วค่ะ
เขาบอกให้ลงเมือง เจ้าของอยู่ป่าผม แล้วไปเนียนมันยิงมาปึ๊บ
ติ๊กต็อกเบอร์
ลาออกแล้ว
เออ
ลงสมบูรณ์สมบูรณ์แล้วเขาไล่ออกแล้ว
เออ
ตายอยู่เนี่ย
กินข้าวซุ่มกันพี่น้อง
เจ้าหารหัสบ่พ่อ
ใบที่เขาเขียนให้อยู่ไส
เจ้ายืนถ้าบ่มีรหัสเจ้ายืนยันสองขั้นตอนบ่ได้เด้
เออต้องมีรหัสจ้ะ
มาเด้อ
เออ
บ่เกี่ยวยืนยันสองขั้นตอนมันต้องใส่รหัสผ่าน
พ่อมันบอกว่าพ่อมันบอกว่าให้ยืนยันสองขั้นตอนเนี่ยมันบอก
แต่พ่อบอกเห็นบอก
เออ อันบ่พากันเฮ็ดจักเที่ย
เราก็จดรหัสอีเมลไว้
บ่ได้ถ่ายรูปไว้ด้วย
ถ่ายไว้อยู่ไส
ปีใหม่จ้า สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีจ้า
กันเที่ยนึง
โอ้สวัสดีพี่น้องป้องไปสุกูสุคนสุซ่องกันแล้วกัน
กลางเลย
มันดาราหวาน
พูดไปยังทางคุณ
ว่ามันลุ่งพ้นไปเลย
ลูกคนไม่ถูกเด้อ
ถือโทรศัพท์อาบราทราบลากว่ามันลุ่งพ้น
คนดังเนาะ
เอาคัก
เออหนาวไป
ๆมาง่ายเด้อป่าน
อย่าในนอนอยู่พี่อยู่
จังว่าอย่าได้นอนอยู่พี่
ที่เอาโซ่ไว้พี่รถ
นอนโลดเถอะ
อาจารย์ก็อยู่นี่แหละครับมาจะมาหาบ่ดอก อยู่นี่ครับ
ปวดโพด
น้องเจ้าหาบ่พ่อคนกลับก่อนเด้
เอาหัวมวนกันไปซื่อๆเฝ้าดอก
เฝ้าเนาะ เดี๋ยวมันมีโอกาสได้ในเยอะเขาเคยตังเนาะไอ้ผู้ละผู้มาแต่มันบอก
ก็โทรหาสันตัวคันเห็นแล้วก็จังโทรหาเรา
แต่เราก็เห็นแล้วผู้ใด
เช้าเนี่ย
เออโทรหาเราก็ได้ดอก
เออ
โทรหาเรา
เออโทรหาโสภาก็ได้แต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็น
โสภาก็จะกลับแล้วเด้ออันก็โสภาคือกัน
มันต่ำไงแม่
เออ
ไอ้ตัวมันตั้งได้อยู่
มาหาคนสวยก่อน
เออ
คนสวย สวยก็มูเนาะ
มันมีหมอร้านลืมรหัสว่าสั่น
บ่มี
โอ้ย
เพราะว่าข่อยบอกยายต้อยว่าถ้าเวลาเจ้าตั้งซ่องน่ะเจ้าต้องเขียนรหัส
แม่น
จดรหัสไว้รหัสอีเมล
เออ
เพราะว่าในเครื่องนี่จังหวัดรหัส
แล้วจดแล้วมันถ่ายรูปไปเลย
เออ
ทุกเครื่องเลย
ว่าได้ถ่ายถ้าว่าอันเกิดไม่บ่ได้ถ่ายไว้เพราะว่าต่อยมันเฮ็ดให้
อืม
เฮ็ดให้เราบ่ทีมันเอาไปแล้วบ่ได้ถ่ายรูปไว้นะ
เจ้าซ่องนี้เจ้าบ่มีผลได้บัดนี้ซ่องนี้เจ้าบ่มีผลถ้าเจ้าจำรหัส Gmail บ่ได้ต้องใส่รหัสซ่อง
วันนี้เฮาเฮ็ดจังได๋บัดนี้เฮาจังสิเขากดรหัสได้
เบิ่งเอาเบิ่งจนได้บัด
กดรหัสได้
แปวแปว
ต้องเปลี่ยนรหัสใหม่
โอ้ยบ่โดน
แม่นบ่
ต้องถามคนตั้งแล้วผู้ใดตั้งให้เจ้าก็ต้องถามคนตั้งแล้ว
เอาสองสองเนาะตัวตั้งให้
มันต้องใส่รหัสที่ข่อยบอกว่าให้จำรหัส Gmail ไว้ที่จดไว้
ทีนี้หา
สวัสดีปีใหม่จ้า
รหัส หาคือรหัส
มากินปีใหม่แล้วก็มาคุย
ซุ่มกันเออซุ่มแซวกัน
แซวกันโอ้นัวหัวมวนกันจ้า
ยืนยันว่าคุณเป็นคนกู้คืนบัญชี
มันอยู่นี่ก็จะขายคาราบาว
มันมีสองตัวที
บ่
ใส่
อืมบ่มี
อ๋อ
อย่าย่างไปสี่แยกใกล้ๆมีร้านซุ่มซนเนี่ย
ย่างไปทาง ไกล
เมื่อคืนนี่บอกว่าข่อยยืนอยู่หนทางที่เจ้าเห็นข่อยว่าตั้งหลายซอย
เออ
แต่ยังคุยเห็นอยู่เห็นไฟแวบๆพะนะจะจะมุมไหน
ลาเห็นไฟผ่านมันล่ะตัวไฟผ่านมันเนาะบ้านนี้
เงือดไหลต้องไหลง้อแม้ว่าเห็นรถเสยแม้
เออเอาสิว่าได้ไปส่งปากทางคุณติตัว
ส่งกันปากทางตัวบ่จากทางออกดิ
อืมทางออก
ผู้หนึงอยู่หนองคายเนาะค่ะ
เออ
ผู้หนึงก็อยู่อันอุดรผู้หนึงอยู่หนองคายแหม
ไปทุ่งฝนเลยเหรอ
บ่แล้วไปบ้านตาดเพิ่นสิเมียน้องบ้านดุงพุ่นเนาะ
แซวกันค่ะมาเด้อ
เอ้ยไปบ้านดุง
จ้าพี่น้องมาแซวกันปีใหม่
ธรรมดาเด้
เออเอาก็ไปบ้านดุงแล้วไปหนองคายก็สิไปบ้านดุงตัวแม่
คืนบัญชี
มันบ่แม่นธรรมดาเด้รหัสอัน Gmail อ่ะถ้าบ่จดไว้
เออ
แล้วส่วนเฮาเปลี่ยนใหม่มันบ่จังค่อยสิจังสิต่อได้
เอาจังหาเนาะ
เออ
ต้องถามคนที่ตั้ง
กู้ให้ต่อยกู้ให้
บ่เกิน2 ชั่วโมง
ไอโฟนกับเคนลินยากยาก
อันเล่นยากเน้นบ่คืออันนี้เด้เออ
Android
ที่ดอกไม้ต่อย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ขอเอาของไปที่หนึง
เออเอาของกระหก
ได้บ่
ได้
แต่ว่ามันอันนั้น
เอาตัวคนก็เคยทิมกระเป๋า
เอี้ยเจ้าง่ายได้เอี้ยเจ้าเลย
เออ
จดไว้
อะไรหาย
บ่บอกน้องเนาะ
แล้วรอบคอบเนาะ
อันทุกอันสมมติว่าเครื่องนี้ก็จะถ่ายไปเบิดดิ
เอี้ยไว้เบิด
เครื่องไหนก็ต้องถ่ายด้วยกันมัน
ก็ถ่ายแต่อีเมลไว้
บ่ บ่จดไว้เป็นอันเป็นดีที่สุด
ถ่ายแต่อีเมลไว้เสื้อรหัสบ่ได้ถ่ายไว้
เออ
แต่ว่ามันขึ้นมาบอก
จดไว้แล้วก็ใส่กระเป๋าตังค์ไว้
เออ
ต้องให้ผู้มันเฮ็ดเปิด
มีหอดกระดาษปีมัน
หาให้เนาะ
เบิ่ง
อันนั้นไปไหนแล้วกู้คืนบัญชีเบิ่ง
ทิ้งบ่ได้เลยรหัส Gmail น่ะสำคัญในการ
เรื่องในบัตรของเรื่องเห็น
เดี๋ยวไหนตอนมันเบิ่งอ่ะ
เจ้ามีปัญหาบ่เป็นธรรมดาเนี่ย
ถ้าตลอดเลย
เราจะมาเฮ็ดที่ถูก
เอาเดี๋ยวนี้ผู้ใดได้หลายกว่าหมู่นี่นั่งอยู่นี่
บ่มี
ได้หลายกว่าหมู่
บ่มี
พี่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 คอยพี่คอยพี่
ไปหาน้ำมันเย็นๆมันกินแต่แม่
สักลากนี่ดิ
ของน้ำ
เบิ่งมือได้ไหมล่ะ
ย่ำนั้นยังโทรหากันได้กันเนาะ
ตั้งมาเถอะ
เบิ่งมือได้ไหมล่ะเนาะ
ได้ปะ
โทรหาแต่เฮ็ดที่ยังข่อยบอกกัน
เออ
ไปอันกดปุ่ม
หาก่อนรหัสผ่านไปก่อน
ใช่
เออ
เจ้ากับเขาไอ้
ตัวนี้เนาะ
เจ้ากับเขาหกเหลี่ยมข่อยสิบอก
เออ
เขาหกเหลี่ยม
เออ ไปแม่ไปกินข้าวปุ้นนะ
เขาหกเหลี่ยมแล้วเขาตัวเอ็ด
อืมกินข้าวปุ้นนะไปแม่
จะสิลงแค่นี้เล่นบ่ก็สิลงคือกันละ
เออ
เขาบ่ได้ลงจังเดือนเป็นตัวเจ้าบ่ได้บอกสู้กันฟัง
เออ กินข้าวปุ้น เอาข้าวปุ้นให้แม่ติ๋มกินหน่อยลูก
กดลูกศรข้าง
เอาข้าวปุ้นให้แม่ติ๋มกินหน่อย
ยืนยันสองขั้นตอน
อืม
มีลูกศร
อ๋อนี่
ใช่กดเขาลงไป
เอาเลยได้เนาะบ่ได้ลบออกเนาะบ่ลบเสียงบ่มีหยังดอกเนาะบ่ผิดดอกเนาะ
การเปลี่ยน
เบิ่งสิก็บ่ผิด
เออ
อันนี้มันเป็นซองเก่าเจ้าต้องเปลี่ยน Gmail อยู่ตรงนี้ เปลี่ยนซองก่อนเจ้าต้อง อันนี้มัน
อ้อมอ้อม
นั่นเด้
กินไก่นะเนี่ย
ไปกินไหมลูกอ้
อันนี้บ่
ำยาป่าตีนไก่นะคะ
905
เบิ่ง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 ลุกขึ้นลุกขึ้นเถอะ
เออ
เอามือเนี่ยลูกมันยัง
เป็นอันที่แรกเด้เนาะมันเป็น
เบิ่งเบิ่งหาศูนย์ยัง
อันใหม่อันที่หนึ่งที่สองที่สาม
เออ
5905บ่แม่น
อันที่แรกมันเฮ็ดอยู่พี่
มันอยู่พี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งกี่นี่
สองสามสี่
กินข้าวปุ้นแม่ติ๋มนั่งอ้อม
เจ้าอันนี้ก็ได้
ตั้งคนหน่อย
50
เจ้า
จะไปกิน
กดออกดูกดออกอันใด
ก็รอบอก
ข้าวปุ้นเยอะแยะเลย
กินเหรอ
นี่ก็สิ
จะกินขนมจีนใส่น้ำปลา
เจ้าเจ้าแค่ลูกศรมันบ่
อืม อืม
สามสี่ห้าหก
ดำเนินการต่อ
นั่งรออยู่นี่นะไปเอาให้นะ
6 นาที
ยืนยันสองขั้นตอนเจ้าเปลี่ยน
6 นาทีอะไร
เออนะ
อีเมล
นั่งรออยู่กับย่านะ